ค่าลงทะเบียนในการมารับฟังเสวนาในครั้งนี้นะครับ 100% พวกเรามอบให้กับทางมูลนิธิ9คนละ9เพื่อนำไปต่อยอดองค์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆด้วย วันนี้น่าจะเป็นการเสวนาเกี่ยวกับเรื่องราวของการวิ่งที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ไอ้การที่เราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยแหละวิ่งไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันก้าวไป 19,000 900,000 9เนี่ยแล้วมันก็เจ็บขึ้นเอง มันเจ็บได้อย่างไร
คือมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องวิ่งด้วยความเร็วของ VO2 max ตลอด คนที่ชนะหรือคนที่เก่งๆนั้น เขาจะมีไอ้ค่าตัวนี้เนี่ยสูง
เราจะทำมาราธอนเวลามาราธอนให้ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีทางลัดค่ะ ถ้าเราไม่มีการฝึกเนี่ยเราก็จะทำไม่ได้ค่ะ
ลักษณะของเข่าจะมีการหมุนเข้าทางด้านใน
จะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์จากนักวิ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ3ท่านด้วยกันนะฮะ
ทำมันทุกวัน สักวันหนึ่งมันก็ต้องถึงจุดจุดนั้นก้าวขึ้นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นยังไงมันก็ถึงจุดนั้นแน่นอนครับผม
ไม่ว่าจะร่ำรวยจะยากจนไม่ว่าจะปานกลางเส้นชัยอยู่ที่เดียวกันปล่อยตัวอยู่ที่เดียวกัน
ถ้าผมวางเป้าหมายว่าผมจะต้องการซ้อมเวลามาราธอนเท่าไหร่ปั๊บเนี่ยถ้าผมซ้อมเนี่ยมันทำให้สุขภาพเราดี
น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับได้พยายามไปสู่จุดมุ่งหมายของตัวเองในการวิ่งต่อไปในอนาคตด้วย
เราทำท่าทางการวิ่งให้ถูกต้องเราไม่ต้องเหนื่อยนะครับแรงสะท้อนกลับมาหาระบบโครงร่างก็น้อยลง โอกาสเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ก็น้อยลง
10 กิโลที่ให้มา คุณต้องวิ่งอย่างไรเพื่อส่งผลข้อ 3 ครับเพื่อผลลัพธ์ครับ